เป็นเวลากว่า 17 ปีแล้วที่นวัตกรรมมังคุดเสริมฤทธิ์ของนักวิทยาศาสตร์ไทย ได้ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นเนื้อร้ายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายมีปริมาณมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น จนสามารถจัดการกับเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายได้อย่างมุ่งเป้าและแม่นยำ
การที่เราช่วยเขาได้เนี่ยเรารู้กลไกในการทำงาน จากการที่เราใช้สารสกัดเพื่อกินได้จากมังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว killer T cell ให้ไปจัดการกับเซลล์เนื้อร้ายด้วยการมุ่งเป้า
เนื้อร้ายเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ ซึ่งเกิดได้จากทั้งกรรมพันธุ์และพฤติกรรมของแต่ละคน เช่น การกิน การสูบ การดื่ม และสิ่งแวดล้อมรอบตัวคนนั้นๆ ที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงแรกระยะเวลาที่เซลล์ปกติจะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์เนื้อร้ายจะใช้เวลานาน แต่เมื่อเป็นเซลล์เนื้อร้ายแล้ว เซลล์นั้นจะมีความแข็งแรงและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ผลการศึกษาวิจัยจากทั้งในอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ยืนยันตรงกันว่า ปัจจุบันในทุก2คนจะมี1คนที่มีโอกาสจะเป็นเนื้อร้าย ซึ่งเท่ากับว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรทั้งหมดบนโลกใบนี้เสี่ยงที่จะเป็นเนื้อร้ายได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ
เนื้อร้ายเป็นโรคของเซลล์ใช้เวลาเกิดนานพัฒนาตัวนาน 5 ปี 10 ปี 20 ปี ผู้สูงวัยเท่าไหร่โอกาสเสี่ยงต่อการเกิดเนื้อร้ายก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ อายุ 65 ปีขึ้นไปแล้วโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดเนื้อร้ายมากถึง 5 เท่าของคนที่อายุน้อยกว่า ถ้าเซลล์เรามาเริ่มเพี้ยนๆข้างใน มันจะมาโชว์อีกทีก็ตอนที่เราอายุเยอะมากๆก็ได้
เราช่วยคนป่วยระยะสุดท้ายได้ระยะต้นๆนี่เรื่องปกติเลย เอ๊ะทำไมเราไม่ทำให้มันมากกว่านี้ ไปเพิ่มประสิทธิภาพให้มันป้องกันได้ไหมจึงได้มีการพัฒนาสูตรที่เรียกว่ามังคุดเสริมฤทธิ์กินกันมะขึ้นมา
จากความรู้ทางวิทยาศาสตร์แห่งศตวรรษที่ 21 นวัตกรรมมังคุดเสริมฤทธิ์สามารถกระตุ้นกลไกการทำงานของร่างกายด้วย 3 การป้องกันที่เรียกว่า T.A.T ซึ่งประกอบด้วย 1. Killer T Cell หรือเซลล์ T พิฆาต ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่สามารถจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อได้อย่างมุ่งเป้า
CD8 หน้าที่ของมันคือจัดการกับเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แต่กินกันมะเนี่ยมันเพิ่ม CD4 ด้วย ซึ่งก็หมายความว่าก่อนที่มันจะกลายเป็นเซลล์เนื้อร้าย เราก็จัดการเลย
2. Autophagy คือกลไกที่กินตัวเองของเซลล์ ซึ่งเป็นการฟื้นฟูเซลล์ตามธรรมชาติ
เซลล์ที่กำลังเสื่อมสภาพ เซลล์ก็มันจะกลายเป็นเซลล์เนื้อร้าย ถูกรีไซเคิลถูกกลืนกิน แล้วนำไปใช้ในการสร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรง เซลล์ที่กำลังจะกลายเป็นเซลล์เนื้อร้ายก็จะไม่เป็นเซลล์เนื้อร้าย
3. Telomere คือการกระตุ้นให้ Telomere ของเซลล์ยาวขึ้นทำให้เซลล์มีความแข็งแรง ลดโอกาสการเป็นเซลล์เนื้อร้ายได้มากขึ้น
ถ้าเราปกป้อง Telomere ไม่ให้มีการถูกทำลาย ไม่ให้มีการสั้นลง โอกาสของการป้องกันเนื้อร้ายก็จะมีมากเท่านั้น จึงมั่นใจว่าในสูตรมังคุดเสริมฤทธิ์ของเราเนี่ยจะมีโอกาสช่วยคนได้มากทีเดียว
จากผลการเก็บข้อมูลผู้บริโภคของสมาชิกกลุ่มธรรมานามัย มูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์ ที่ทำการเจาะและเก็บผลเลือดตั้งแต่ก่อนเริ่มใช้นวัตกรรมมังคุดเสริมฤทธิ์ปรากฏว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า CD4 และ CD8 เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงการมี Telomere ที่ยาวขึ้นอีกด้วย
พอเรามาเจาะเลือดดูเราก็เห็นว่าปริมาณเพิ่มขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีค่าเริ่มต้นต่ำกลุ่มพวกนี้เราจะเห็นชัดมากเลยว่าสามารถกระตุ้นขึ้นมาได้ดีมากเลย
คือเรามีมะเร็งอยู่ในตัวอยู่แล้วตามทฤษฎีนะพอสูงวัยเราอ่อนแอแล้วมันก็แข็งแรงขึ้นผลเลือดที่เจาะผมขึ้นทั้งสองตัวขึ้นชัดเจนฮะอย่างมีนัยสำคัญ
โดยภาพรวมเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะคะ เซลล์ซึ่งเราเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะอาจจะย้อนกลับมามันรีไซเคิลให้มันดีขึ้นนะคะเนี่ยเพื่อนบอกเฮ้ยตอนนี้คนหน้าเธอใสปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ย ผิวพรรณอะไรก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ในส่วนของผมก็รู้สึกว่าผมร่วงน้อยลง
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือรู้สึกมีพลังมากขึ้นสดชื่นขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยออกกำลังนี่ใครเขาว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วตัวเองก็ยังได้อยู่
ปกติเหงื่อจะไม่ค่อยออก พอได้มาทานมังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยก็รู้สึกว่าเหงื่อมันออกดีกระปรี้กระเป๋าขึ้น ก็รู้สึกว่าผิวพรรณมันดีขึ้น ระบบขับถ่ายมันดีขึ้น
รู้สึกว่าทานเข้าไปแล้วมันชื่นใจมันมีความสุขมันเหมือนกับเรามีความหวังว่า อันนี้จะเสริมให้เราสุขภาพดีเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับร่างกาย
อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของกรรมพันธุ์ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าตัวเลขประมาณ 15% เลย กรรมพันธุ์เป็นสาเหตุของการเกิดเนื้อร้ายได้ ถ้าพ่อแม่เป็นหรือพี่น้องท้องเดียวกันกับเรา หรือว่าพี่ป้าน้าอาเป็นก็แสดงว่าเราอาจจะได้มาบ้าง วัยทำงานเสี่ยงต่อการเป็นเนื้อร้ายมาก เพราะมันเป็นกลไกมันเป็นแบบนี้พอ 20 เราหยุดเจริญเติบโตแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่เราเห็นว่าตัวเลขเนี่ย 20 ไป 30 นี่เป็นช่วงที่ Telomere สั้นลงเร็วที่สุด
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องการทำให้คนนี่มีสุขภาพดีขึ้นเราไม่ได้นึกถึงเรื่องผลประกอบการที่มันจะดีขึ้นเราทำให้ราคาเท่ากับกาแฟ1แก้วต่อวัน ก็เลือกกินครับจะเลือกกินกาแฟ1แก้วหรือว่ากินเพื่อป้องกันเนื้อร้ายแล้วก็ผิวสวยหน้าใสนะครับสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อายุยืนต่อไปเรื่อยๆ
วันนี้สำนวนไทยที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ยังคงเป็นเรื่องจริงที่คนไทยทุกคนต้องตระหนักโดยเฉพาะในยุคที่โรคร้ายคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวัน
กินกัน
มะ
กิน
กัน
มะ
กิน
กันมะ